ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนนะครับที่อยู่ใน CAMPZZZ Gaming ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว Titanfall 2 จะบอกว่ารีวิวนี้มันไม่ใช่รีวิวแบบ ละเอียดนะฮะ เป็นรีวิวหยาบ เราไม่ได้พูดคำหยาบนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด คือถ้าพูดคำหยาบนี่ <laughs> คงโดนเซ็นเซอร์บาน เราไม่อยากจะพูดอะไรแบบหลุดๆขนาดนั้นนะครับ เราโตแล้วนะ วันนี้ครับเรามารีวิว Titanfall 2 เป็นรีวิวแบบว่าเอาพูดจากความรู้สึกจริงๆ เล่นไปแล้วก็ตอบมาว่าอ่ะเป็นยังไง ไม่มีการแบบลงรายละเอียดเลยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เราจะพูดถึงในแง่ของ Gamer ที่เล่นเกม Titanfall ภาค 2 แล้วก็ เล่นทั้งโหมด Story แล้วก็โหมด Multiplayer นะครับ โหมด Multiplayer เดี๋ยวเราจะพูดทีหลัง แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดโหมด Story แบบหยาบๆกันเลยดีกว่านะฮะ ตัว gameplay เราจะพูดถึง gameplay โดยเฉพาะ เพราะว่าถ้าพูดถึงไออะไรอย่างอื่นนี่มันอาจจะเกิด spoil นะฮะ เราไม่อยากให้เกิดสภาวะ spoil กับตัวเกม Titanfall 2 เพราะว่าเรายังเล่นไม่จบเลย แล้วก็คือเล่นประมาณด่าน 4 ด่าน 5 แล้วก็รีวิวและ คือเราจะพูดถึง gameplay ตัว gameplay นะครับ ในโหมดแคมเปญหรือว่าโหมด story เราจะเรียกเป็นแคมเปญเพราะว่าเราติดจาก Call of Duty ไง ที่จะบอกว่า gameplay ของ Titanfall 2 นี่ ถ้าใครเคยเล่น Call of Duty Black Ops 3 หรือว่า Infinite Warfare แล้วก็มาเล่น Titanfall 2 เนี่ย คือเราต้องปรับตัวนิดนึง ปรับตัวในเรื่องการเคลื่อนไหว movement แล้วก็ หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าปรับตัวเร็วไหมเร็วนะ เอาจริง ๆ คือถ้าใครเล่น Black Ops 3 มา แล้วก็มาเล่น Titanfall 2 อย่างตัวเรา <laughs> อย่าง คนที่เราพูดอ่ะ เออ เนี่ย มันต้องปรับตัวนิดนึง เพราะว่า Titanfall 2 เนี่ย การเคลื่อนไหวมันจะช้า ช้าช้ากึ่งช้ากึ่งเร็วอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าความเร็วในการเล่นแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย เราว่า Titanfall 2 เร็วกว่า พวกเกม Call of Duty อีก ทีนี้ครับเรามาพูดถึงระบบการเคลื่อนไหว ลงลึกแล้ว เมื่อกี้บอกว่ามันเร็วใช่ไหมมันมีความสมดุลของมันอยู่ มันบีบมันเร็วเกิน แล้วก็ไม่เร็วเกิน มันจะสลับกันไปเรื่อยๆ คือทั้งสมดุลกระเร็วกระชับ กระชับในที่นี้คือเราแบบจะโจมตีศัตรูใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม O หรือว่ากดปุ่ม R3 ปุ้ง อันนี้คือโจมตีระยะประชิด คือมันมีความกระชับของมัน ไม่ต้องมา ลีลาอะไรเยอะแยะกว่าจะตายเหมือน Battlefield เวลาจะใช้มีดโจมตี <laughs> มันจะยากนิดหนึ่งฮะ เอาละทีนี้การเคลื่อนไหวที่มันสมดุลแล้วเร็วเนี่ย ข้อดีของมันคือทำให้ตัวเกมมันไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป ก็ อย่าลืมนะครับว่าคนที่ผลิตนะครับ เกม Titanfall 2 นะก็เป็น Respawn Entertainment ซึ่งเป็นทีมงาน Infinite Warfare เก่า ที่สร้าง Modern Warfare 1 Modern Warfare 2 ของ Call of Duty นะฮะ คุณภาพเกมลองเล่นแล้ว โอ้โห สุดยอด <laughs> ระบบการเคลื่อนไหวนี่ต้องยกนิ้วให้เลยว่า Titanfall 2 นี่มันเหมาะกับเกม FPS แนวยิงอะไรอย่างเงี้ยมากที่สุดแล้วณตอนนี้ ทีนี้ครับมาพูดถึงระบบการเล่น Titan ใน Story Mode คือ Story Mode เนี่ยถ้าจะเอาแบบ เรา spoil นิดนึง คือ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นมา คือถ้าใครชอบแบบอะไรที่มันแบบผูกพันชอบแบบเรื่องดราม่าเรื่องอะไรอย่างงี้ แนะนำเล่นโหมดแคมเปญเพราะว่าโหมดแคมเปญนี่เป็นโหมดที่เฮ้ย ทางผู้พัฒนาเขาแบบ ถือว่าโอเคแล้วนะเขาเล่น คือเขาทำให้ Gamer เนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวไททันกับ ตัว pilot ก็คือตัวเรา pilot ก็คือ นักบินพวกนักขับไททันอะไรอย่างนี้ เพราะว่า ภาคแรกเนี่ยมันเป็นภาคที่เราเคยได้ยินมาแต่ไม่เคยเล่น Titanfall ภาคแรกนะ ตัวภาคแรกเป็นภาคเอาแบบคล้ายๆ multiplayer แล้วก็เอาคนที่ multiplayer เนี่ยไป คือเหมือนอยู่ใน scene น่ะ คือเราเล่นแบบโหมดออนไลน์ไง <laughs> ถามว่าดีไหมดี แต่ว่ามันแปลกๆมันไม่ใช่ แล้วก็ในเรื่องมันก็ไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้น ด้วยความผิดพลาดของ Titanfall ภาคแรกในช่วงเนื้อเรื่อง เราก็จะได้เห็น Titanfall ภาค 2 ในโหมดเนื้อเรื่องที่ดูแล้วโอเค แต่เราไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะดีเท่าผลงานเก่าอย่าง Call of Duty Modern Warfare 1 หรือ Modern Warfare 2 หรือ Call of Duty ภาคสงครามโลก 1 2 3 แบบคลาสสิกเลย ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดี อ๋อ ลืมไป Call of Duty ของ Infinity Ward ที่ทำนะครับ มีแค่ภาค 1 กับภาค 2 ที่เป็นสงครามโลก แต่ภาค 3 เป็นของ Treyarch นะฮะ ลืมไป แต่ว่าพอไปเล่นโหมดแคมเปญนะฮะ จุดที่ผมรู้สึกว่า what the fuck ทันทีฮะ คือ aim assist ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย คือมัน assist มากเกินไป ประมาณว่าเราเล็งกด L L2 เนี่ย แล้วก็เล็ง ตัวอะไรอะตัวเป้าเนี่ยมันจะเลื่อนขวาทันที ตกใจเลยอะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเลื่อนเร็วขนาดนี้ โอ้โห แล้วการ โจมตีศัตรูอะไรมันจะง่ายได้ พูดง่ายคือประมาณว่าคือช่วยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันแก้ไขไอ้เรื่องช่วยบอกว่ามันลดลงหน่อยได้ไหมเหมือน Call of Duty คือให้มันแบบ ไม่ต้องมาเล็งแล้วปุ้ง เล็งตรงหัวเลยไม่ใช่ เราไม่ต้องการขนาดนั้น คือให้แบบเล็งช่วยเล็งนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว แต่พอคุณ ปุ๊บเลยเล็งปุ๊บหันปั๊บโอ้โห <laughs> แย่มาก ทีนี้ครับ พอ MFC เนี่ยเป็นข้อเสียใช่ไหมแต่นี้ข้อดีคือฉากบางฉาก สุดยอด คือฉากใน อะไรอะ ในโรงงานเนี่ย เราจะต้องเล่นแพลตฟอร์มเหมือนเรากำลังเล่นเกมเก่าๆ พวกเกม Rockman เพราะว่าเกม Rockman เนี่ยเป็นเกมที่มันจะมีกลไกของมันแล้วเราต้องกระโดดข้ามถ้ากระโดดพลาดคือตายอ้อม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 แต่อันนี้ถ้าพลาดแล้วตกตาย คือมันจะ respawn ไปเรื่อยๆ อย่างชื่อ Respawn Entertainment Respawn Entertainment ภูมิใจเสนอ Titanfall ไม่ใช่แล้ว คือมันเป็นเกมที่หลังๆมาเนี่ย เกม Call of Duty เนี่ย คือตัวป๊อกอะมันไม่จำกัดอะตายไปเถอะ ตาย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 เรื่อยๆ แล้วก็มันก็ <laughs> respawn ต่อ ทำให้ตรงเนี้ยด่านบางด่านของ Titanfall 2 มันรู้สึกคือมันมีความเป็น surreal มันมีจินตนาการที่ Gamer เนี่ยเขาต้องการอยากให้เป็นไม่ใช่แบบว่ามาเจอกันแล้วก็ยิงปุ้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 งเหมือน Call of Duty คือ Call of Duty ที่มันน่าเบื่อเพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบสร้างสรรค์ใหม่ๆ แต่ Titanfall ภาค 2 คือมันกลับกันเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็น พวกแบบอนาคตอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในหมดในเรื่องโอ้โห มีความคิดสร้างสรรค์มากอ่ะ เจ๋งเลยยกนิ้วให้ฮะ แต่ว่า ฉากโหลดมันไม่ใช่ cutscene อะให้ตายดิ โอ้โห คือจบปุ้งเลย <laughs> เพราะว่า Call of Duty เนี่ย คืออย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมเราต้องไปเปรียบเทียบกับไอ้ผลงานเก่าของเขาอย่าง Call of Duty เนี่ย เพราะ Call of Duty นี่คือเขาทำเป็นมาตรฐานของเขาแล้ว ก่อนจะเป็นฉากโหลดเนี่ย มันก็จะเป็น cutscene แบบว่า มันจะเล่นไปว่าเราคุยอะไรบ้าง แต่ Titanfall 2 มาถึงเป็นภาพนิ่ง แล้วก็เขียนตัวหนังสือว่า เนื้อเรื่องก่อนนั้นเป็นอะไรไง แล้วรอฉากโหลด ไอ้ตรงนี้เป็นข้อเสียของ Titanfall 2 ในโหมดเนื้อเรื่องเลย เพราะว่าบางทีเราก็อยากดู cutscene เนี่ยจริงไหมล่ะ อยากดู cutscene แต่ว่าตรงนี้ครับทำให้ถ้ามองถึงแบบยูทูบเบอร์ที่ cast เกม Titanfall 2 เนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ย มันจะรู้เลยว่าเราไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะอย่าลืมครับ บางเกม cutscene บาง cutscene ติดลิขสิทธิ์ ต่อให้แบบว่าปิดเสียงเพลงหรืออะไรก็ช่าง แต่มันก็ติดลิขสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นภาพ ซึ่งภาพเนี่ย cutscene เนี่ยมันสามารถ capture ได้ว่าเราอ่ะคือไปละเมิดลิขสิทธิ์เขา แต่ Titanfall 2 ไม่มี คือมันใช้ภาพแบบภาพนิ่งอะทำให้เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์คงยากนะครับ เตือนไว้ก่อนเลย ใครที่จะ cast เกมนี้แล้วอยากจะเปิดเพลงอยากจะอะไรนะครับ ได้ครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะพูดต่อไปครับ สมดุลอาวุธ สมดุลแน่นอนก็บอกไปแล้ว เพราะว่าคือ Titanfall 2 เนี่ย มันมีสมดุลของมันอยู่ มันไม่ได้แบบว่ายิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บตาย เพราะว่ากว่าจะตาย Damage Output เนี่ย มันจะน้อยกว่าพวกเกมตระกูล Call of Duty อีกนะ แล้วก็ Damage Input ของ Titanfall 2 มันจะคล้ายคลึงกับเกม Battlefield คือกว่าจะตายมันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งคือมันคือตายช้ากว่า Call of Duty อ่ะ เอาจริงๆ แต่ถ้าโดนหัวประมาณ 2-3 นัดก็ตายแล้ว ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่โดนหัวก็ปุ้ง มันแต่เกมก็ดีกว่าเกม Counter Strike Counter Strike นะ โดนหัวตายเลยฮะ แย่มาก ทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง เพราะว่า multiplayer เนี่ย ถึงแม้ว่าคนจะเล่นเยอะ แต่มันไปเล่นโหมด Bounty มันเป็นโหมดที่โหมดแรกอะที่เราเลือกแล้วก็มันขึ้นเป็น Bounty โหมดนี้ถึงแม้ว่ามันจะมัน แต่ว่าบางทีเราก็น่าเบื่อแล้วอยากจะเล่นโหมดอื่นอีก เป็นโหมดที่มันมาก เอาจริงๆ คือสู้กับบอทแล้วก็เก็บคะแนนเก็บคะแนนแล้วมีการแย่งชิงอกโอ้โห มีการลุ้นลุ้นต่อลุ้นเลย คือนอกจากจะใช้ฝีมือแล้ว เราต้องยังใช้แบบความเป็นทีมเวิร์กมาก ๆ ด้วย นี่คือจุดเด่นของ Titanfall ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เกมนี้มันน่าเล่นแล้วโอเคเลย คือไม่รู้ว่าคิดถูกหรือเปล่าที่ซื้อ Titanfall 2 แทนเกม Call of Duty นะ เอาล่ะ จุดที่ผมบอกว่าสุดยอดมาก ๆ สุดยอดที่สุดของ Multiplayer เกม Titanfall 2 เพราะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ EA คือเกมนี้เป็นเกมของ EA ไง ดังนั้นเรื่องเซิร์ฟไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเรื่องเซิร์ฟเวอร์โอเคเลยทีเดียว เพราะว่าทาง EA เนี่ยเขาเปิด Dedicate Server เอง แล้วเวลาเปิดเนี่ย มันก็เหมือนกับเกม Battlefield Hardline หรือ Battlefield 4 ที่จะไปเปิดตรงแถวสิงคโปร์ ซึ่งสิงคโปร์ครับ บอกเลย ping น้อยมาก ไม่ต้องไปเล่นฝั่งญี่ปุ่นเหมือนเกม Call of Duty Black Ops 3 คือเล่น ping บางที 30 40 30 40 อันนี้บางคนอาจจะบอกว่าเยอะ แต่ว่าคือสิงคโปร์มันข้ามประเทศไปแล้วไง แต่ว่ามันเหลือแบบ30 40ทำให้การเล่นเนี่ยมันการส่งต่อโอ้โห รวดเร็วทันใจเวอร์เวอร์สุดยอดมากเลย เน็ตแบบไม่ delay เอาง่ายๆสุดยอด ไม่เหมือน Call of Duty Call of Duty มันจะใช้แบบงงๆนะ ต่อไปตัวเกม ขึ้นชื่อว่าค่าย EA ดังนั้นเกมแนว FPS บอกคำเดียวครับว่ามันอายุนานแน่นอน เพราะอะไร DLC เยอะ แต่จริงๆ DLC นี่มันไม่ค่อยมีสาระอะไรมากนะครับ คือตัวเกมของเกมไอ พวกเกม FPS ของค่าย EA อย่าง Battlefield กับ Titanfall เนี่ย คือ Titanfall มันสร้างแบบ สร้างใหม่แล้วอะเป็น มาตรฐานใหม่ของเกมยิงของ EA คือตัวเกมเนี่ย เขาจะไม่แบบว่าแบ่งเป็นภาคออกรายปีเหมือน Call of Duty เขาจะให้โอกาสของ ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเอาไปเลย คือ เสร็จภารกิจแรกก็คือเสร็จเลย ไม่มีการมารออะไรอย่างนี้ ไม่ต้องมาแบบสลับไปสลับมาในเกม1ปี คือกว่าจะสร้างอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี แต่ว่าเกมแต่ละเกมมีคุณภาพ แล้วก็อายุเกมของเกมนั้นนาน ในขณะที่ Call of Duty นะครับ ถึงแม้ว่าทีมพัฒนามันจะสลับกัน แต่ว่า คือพอเกมใหม่มา ไอ้ผู้เล่นคนเก่าๆมันก็ไปเกมใหม่สิ Call of Duty ภาค Infinite Warfare อย่างเงี้ยแต่ Call of Duty Black Ops 3 มันก็เริ่มล้างแล้วไงเพราะว่ามันเกมใหม่มา แล้ว Treyarch ก็มันทิ้งไปแล้วอะ ทำให้อายุของเกม Titanfall 2 นี่ สุดยอดครับ มันอายุยาวพอๆกับ Battlefield เอาจริงๆนะ Battlefield ภาค 4 คนก็ยังเล่นอยู่เลย ออกไปตั้ง ช่วง Play 4 เปิดใหม่ๆอะตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เห็นไหมล่ะ เพราะว่า EA เขาแบบ support ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ย เป็นเกมที่ซื้อแล้วเล่นคุ้มแน่นอน เหมือนกับเกม Uncharted แล้วก็ Overwatch แล้วก็ Battlefield นะ กราฟิก น่าเสียดายมากนะที่กราฟิกของเกม Titanfall 2 ยังใช้ Source Engine อยู่ บางคนอาจจะคิดว่า Source Engine โอ้ มันของดีอยู่แล้วนี่ มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น Engine Game .A 2 ไม่ใช่เหรอ คือจะบอกว่ามันก็จริงอยู่ที่ Source Engine เนี่ยเป็น Engine Game .A 2 แต่ว่าในบางจุดนะครับ เราเห็นแล้วมันแบบมี ไม่ค่อยโอเคอยู่ เรื่องบรรยากาศณตอนนี้คือสำคัญมาก แต่ว่าบรรยากาศที่ทาง Engine Source ทำเนี่ย มันเหมือนแห้งๆไงก็ไม่รู้ครับ อันนี้คือที่เราจับต้อง ตาดูมาเนี่ย แต่ถ้าเป็น Engine อื่นที่เราสัมผัสมาเรื่องอากาศเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ภาพแบบ visual มาเต็ม โอเคเลย คืออย่าง Call of Duty Call of Duty นี่ภาคใหม่ๆมาเนี่ย มันดีเพราะว่ามันมีเรื่องอากาศนะฮะ แต่อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าโอเคไหม คือกราฟิกเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าไม่ มันไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่บางคนซีเรียสไง Play 4 อะไรอย่างนี้ แต่ว่าข้อดีของ Source Engine คือมันเป็น Engine ที่ไม่กินสเปคมาก ดังนั้นพอเล่น Play 4 แล้วเรื่องกระตุกไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มันไม่กระตุกแน่นอน และข้อสุดท้ายนะครับ รีวิวนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นรีวิวหรืออะไรยังไงนะ อันนี้เหมือนเป็นข้อแนะนำแบบผสมกันนะครับ ตัวเกมนี้มันสนับสนุน KontrolFreek รุ่นแบบว่ารุ่นสูงแล้วเว้าด้วย คือรุ่นธรรมดาทั่วไปที่มันออก edition หลากหลายครับ เพียงแค่เปลี่ยนโหมด คือการปรับเกมเนี้ย การปรับ speed เนี่ย มันไม่ได้ปรับแบบละเอียดมาก คือ normal high super high แล้วก็ insane อะไรไปเลย ให้ปรับแค่ high ฮะ คือระดับ 4 แล้วความสนุกมันจะเกิดขึ้นในเกม Titanfall เพราะว่าเกม Titanfall เป็นเกมเร็ว แล้วก็พอมาใช้อย่างนี้คือการหันนี่มัน perfect สุดๆแล้ว กลายเป็นว่าเกม Titanfall ครับ เวลาจะเล่น multiplayer แล้วก็จะเล่นอะไรครับ perfect ที่สุด แนะนำเลย ต้องเล่นเกมนี้ คือคุณต้องซื้อ โอเคครับ เรามาดูเบื้องหลังกันว่ามัน Titanfall 2 เนี่ย มันเป็นอะไร คือเกมนี้ครับ ในการจัดพวกแบบผลรางวัลของ Game Critic Award 2016 ครับ ตัวเกม Titanfall 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ เป็น Best Online Multiplayer ก็แปลว่าเป็นเกมโหมดออนไลน์ที่ดีที่สุด <laughs> ชนะด้วยโอ้โห แล้วมันก็ดีจริงๆ แล้วบางทีก็เล่นคือนานนานแบบถามว่า casual ไหมก็ casual แต่ว่าเป็น casual ที่นาน คืออยู่กันระหว่างเกมกับ Call of Duty กับเกม Battlefield Battlefield ไม่ต้องไปพูดถึงมัน casual โคตรนานเลยบางทีแบบโอ้ยกว่าจะจบ เมื่อไหร่จะจบว่าอะไรอย่างนี้ แต่พอมา Titanfall 2 คือเกมแต่ละเกมเนี่ย ถ้าเล่นแบบตามปกติอะอย่างเร็วสุด 10 นาทีนะ แต่ถ้าปานกลางจะอยู่ประมาณ 15 นาทีกว่าจะจบ เนี่ยคือสิ่งที่หุย Titanfall 2 นี่มันยกระดับตัวเกมให้มันช้าขึ้น <laughs> ไม่ใช่ช้าขึ้นคือตัวเกมเนี้ยมันระยะเวลาในการเล่นในแต่ละตามันโอเคขึ้น โอเค จบแล้วฮะ รีวิว Titanfall 2 ยังไงก็แนะนำว่าตัวนี้เป็นยังไง สรุปเลยครับ รีวิว Titanfall 2 เนี่ย gameplay ต้องปรับตัวนิดนึงจาก Call of Duty ระบบการเคลื่อนไหว มันสมดุลเร็วกระชับโอเค ผ่าน แล้วก็ระบบการเล่นไททันทำได้ดี แต่ว่าต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Titanfall ภาคแรกมาก่อนนะครับ Aim Assist นี่ โอ้โห หนักหน่วงมากฮะโหมดอะไร โหมดแคมเปญ คือถ้าจะปิดก็ปิดได้เลยนะ เพราะว่ามัน assist มากเกินไปนะฮะ ด้านบางด่านมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ ลองไปเล่นดูโหมดแคมเปญนะ ฉากโหลดมันไม่ใช่ cutscene จะบ้า คือมันต้องเป็น cutscene สิ มันถึงจะเป็นเกรด AAA แต่ว่าการที่ไม่ใช่ cutscene มันทำให้ตัวเกม Titanfall 2 คือเราไม่กลัวเลยว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์เวลาเราอัปโหลดขึ้น YouTube นะฮะ สมดุลอาวุธ สมดุลแน่นอน แน่นอนนะ เล่นแบบมันมากอะโหมด multiplayer ส่วนใหญ่จะเล่นแต่โหมดเดียวคือ Bounty โหมดอื่นนี่เราไปเล่น Pilot vs Pilot นะ ซึ่งเป็นโหมดก็ Team Deathmatch เหมือน Call of Duty ไม่มีใครเล่นไปเล่นโหมด Bounty กันทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วเซิร์ฟเวอร์ดีมากๆ เพราะตั้งอยู่สิงคโปร์เป็นข้อดีของ EA คือเป็นข้อดีเลย จะยกไงก็เป็นข้อดีอ่ะ เอาจริงๆนะ เพราะว่า EA นี่เรื่อง Multiplayer มันจะใช้ Dedicate Server ที่คุณภาพสูงมากฮะ ตัวเกมอายุยาวนานประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี เพราะว่าทาง EA เขา support จนกระทั่งเกมใหม่ออกมานะครับ ไม่ทิ้งเหมือน Activision ไอ Activision นี่พอตัวเกมใหม่ออกมาทิ้งเลย 1 ปีคืออายุสั้นมาก Call of Duty เนี่ย ว่าจะลองนี้แหละกราฟิกอาจจะไม่ได้เลิศเลอเพราะว่าใช้ Source Engine นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสนับสนุน config รุ่นสูง เย่จบเรียบร้อยจบรีวิวครับ <laughs> คิดเห็นไงก็ลองกันได้ครับ แต่บางคนเฮ้ยอยากได้เอาคะแนนใช่ไหมคะแนนกี่คะแนนดีอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเอาแบบตั้งแบบตรงๆนะ ตัว Titanfall 2 นี่โอเคเลยทีเดียวครับ ถ้าถามว่าเป็นเกมที่สามารถแทนไอเกม Call of Duty ได้ไหมตอนนี้สามารถแทนได้ครับ เอาไปเลย 9 เต็ม 10 หัก 1 คะแนน เนื่องจากระบบที่มันเป็นข้อเสียนะฮะ 9 คะแนน ยกให้เลย ใครมีไอเครื่อง PC หรือว่า Play 4 ซื้อมาเลยฮะ ติดเอาไว้ แต่ว่าแนะนำให้เล่นใน Play 4 ดีกว่า เพราะว่า PC มันจะดังพักหนึ่งแล้วก็คนก็จะไม่ออนไลน์นะ จบลงนะครับสำหรับรีวิว Titanfall 2 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของ Gamer ที่กำลังมองหาเกม จากอดีตผู้สร้าง Call of Duty Modern Warfare 1 และ 2 นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จบลงแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ